นี่เป็นลม เราอะเรียนวิชา เนี่ยเบื่อจังเลยอะ เล่นสลามมันไหม โอเคโอเค หูยสลามปวดมากเลย แอบเล่นยืดยืดยืด เล่นใต้โต๊ะไม่มีใครเห็นหรอก ใช่อะของฉันเรนโบว์อะสีสวยสิ สวยมากเลยอะสวยกว่าสีชมพูอีก อืมผาเธอมาก ชอบสีนี้ที่สุดเลยอุ้ยอุ้ยครูเห็นครูเห็นฉันจะยืนทำไมเนี่ย โอ้ย ไอ้ หือนุ่มมากยืดหยุ่นมากเฮ้ยฉันปั้นเป็นรูปอุนจิ โอ้ นุ่มมากๆเลยอะ นี่นิชาเธอพกสลามาเหรอฉันพกตุ๊กตาน้องกบมาอืม เป็นสกุชชี่อะ อุ้ยน่ารักอ่ะ ถ้าเธอพกอะไรมาเปล่าอะ ไม่ได้พกฉันก็คุดู เหมือนกัน นี่ออกัสเธอไม่พกอะไรเลยมาใช่ไหมเหมือนกันเลย เหมือนกัน ฉันไม่ได้พกอะไรมาเลยอะ หุยนุ่มมาก ใช่ใช่ใช่แล้ว อุ้ยน่ารักจัง <coughs> เสียงอะไรเนี่ยพูดอะไรเกี่ยวกับสสสลิงเหรอสลิงล้างจมูกอะ เออ เออ โอ้จะไปล้างจมูกทำไมสลิงเนี่ย อยากคุยในห้องเรียนนะครูกำลังสอนเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้อยู่เนี่ย โอ้ เอ๊ะเราไปฟ้องครูดีไหมอะว่าสามคนนี้แอบเล่นของเล่นน่ะ เฮ้ยถ้าเขาถ้าเราไปฟ้องครูน่ะเขาอาจจะไม่เล่นกับเราก็ได้นะงั้นเราไม่เอาดีกว่า <laughs> นั่งเฉยๆตั้งใจเรียนดีกว่าเถอะ นี่ออกัสเราคิดว่านะเราต้องไปฟ้องครูแล้วล่ะสามคนนี้เล่นของเล่นน่ะตอนเวลาเรียนน่ะ นั่นน่ะสินั่นน่ะสิไปฟ้องครูกันดีกว่า เออคุณครูคะ อะไรเนี่ย เออเออคุณครูคะคือคือคือ จะไปฉี่กันสองคนไม่ได้นะ จะไปได้แค่คนเดียวต้องฝึกมารยาท เออคุณคุณคุณครูคะ สามคนนั้นนะคะเขาแอบเล่นของเล่นค่ะเล่นสลามกับเล่นสกุชชี่อะค่ะ อืมใครอะ ก็ก็สามคนนั้นนะคะเออสามคนนั้นคือใครอะเออ สามสามคนนั้นนะคะ ก็สามคนไหนเอาเออเราคิดว่าต้องบอกชื่อดีกว่าไหมเออมีทั้งป้าลมนิชาแล้วก็ พิชาค่ะ เออแล้วหนูแอบเล่นหรือเปล่าไม่ได้แอบเล่นค่ะถ้าถ้าถ้าไม่เชื่อหนูนะคะต้องมาดูใต้เก๊หนูค่ะ อืม ไม่มีไม่มี เฮ้ย นิชาป้าลอมพี่ชายืนหน้าห้องเลย อะไรเหรอคะ อะไรเหรอคะ ค่ะคุณครูค่ะคุณครู ยืนมาหน้าห้อง นิชาป้าลอมพี่ชามายืนหน้าห้องก่อน อืม อืมพี่ชา เธอแอบเล่นอะไรหรือเปล่าไม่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 แอบเล่นเลยค่ะ อืม พูดแล้วนะดูมีพิรุธ แล้วนิชาล่ะ เออ มืออะไรหนูเหนียวเนี่ย อะไรเนี่ยนี่มันสลามนี่นาแอบเล่นสลามนี่ ไหนพาครูไปดูเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้นะคะหนูไม่ได้เล่นสลามค่ะคือคือเออหนูหนูใช้เจลเหนียวเหนียวอะค่ะคือเจลมันเหนียวมากเลยเจลโรงเรียนนะคะ นี่เจ้าไม่เจลมาสีเรนโบว์เนี่ยพาไปดูเลย ปั่นลมก็เหมือนกันมีพี่รุธจริง แล้วพี่ชาก็เหมือนกัน เออไปดูเลยเดี๋ยวครูจะตามหาของพี่ชาก่อน นี่ไงนี่ไง ตุ๊กตา หนูหนูหนูเอออันนี้นี่อันนี้มันมันอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย เฮ้ยฉันไม่เคยมีตุ๊กตาตัวนี้มาก่อน แอะแอะโอ้ย เดี๋ยวครูหากล่องมาเลยเน่ กล่องครูจะหากล่องมาใส่เลยก่อนเข้าเรียนครูจะตรวจกระเป๋านักเรียนทุกครั้งนะว่าใครพกของเล่นอะไรมา แม้แต่ pop it อะไรก็ได้สลามสเลิมป๊อปอะไรเป็นท่อท่ออะ ทุกอย่างตัวทุกอย่าง ยกเว้นเออหนังสือนะ เออไหน นิชาพามาดูหน่อยแอะแอะสลามเรนโบว์นี่ ใส่ไว้ในกล่องเลย จะได้คืนไหมคะ ได้คืนและหนูสามารถเล่นได้นะแต่ไม่ใช่ในเวลาเรียน ครูจะเก็บไว้ก่อนแล้วพอตอนพักนะหนูเอาไปเล่นได้นะลูก หรือหนูไม่อยากเอากลับบ้านหนูก็เอาไว้ที่โรงเรียน ไหนป้าลมเออเออนี่ค่ะ เออ ใส่มาเลย อีกอีกสองคาบก็พักแล้วลูก เฮ้ย ไปล้างมือเร็วลดสลามสารเคมีไปไปไป ค่ะ พี่ชาก็ไปล้างมือเหมือนกันเล่นจักรชี่เนี่ยนั่นมันคือตุ๊กตาค่ะไม่เออไอ้นั่นแหละ เออดีมากนะคีตากับออกัสเนี่ย ดีนะที่มาฟ้องครูไม่นั้นนะ โหไม่ต้องได้เรียนสอบตกแน่ทั้งคู่เนี่ยเอาไปไปไม่ต้องที่ไปไปไป ค่ะคุณครู อืมตอนนี้พวกเขาเน่ะ ไปกันอยู่ <laughs> ฉันจะแอบเล่นสลาม หุยไม่เคยเล่นสลามมาก่อนเลยอุ้ย หุยเด็ดนิ้วมากโอ้โห อุ้ยอันนี้สีเล่นบุษจักเลย เฮ้ยนั่นครูแอบเล่นของเล่นของนิชาพิชาแล้วก็ป้านมนี่ เฮ้ยออกัส เฮ้ย เออเออนี่พวกเธอคุณคุณครูแอบแอบ คุณครูคะคุณครู เปล่าเปล่าอะไรครูแค่มาดูเฉยๆอะไรอะไรเอ้า คุณครูแอบเล่นของเล่นของเด็กๆนี่เออเออเออเปล่าเปล่าเปล่า คุณครูแค่ดูเฉยๆว่ามันมันมันผลิตจากอะไรเออมันมีสารเคมีหรือเปล่ามันมีกาวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้น่ะ คุณครู อืม เปล่าเปล่า คุณครูแอบเล่นตุ๊กตาของฉัน คุณครูแอบเล่นสลามของพวกเรา อืม